น้องโทอ่ะพี่ฝากหน่อยด้วยอันนึงเออ มา
ค่ะ
พร้อมนะ
ครับผม
มัน
สถานะ
มันเป็นยังไงครับตอนนี้
มันเกิดอะไรขึ้น
สถานะตอนนี้แจ๊ค
ทำไมมันอยู่ๆกลาย
โสดเลยอ่ะ
ก็ตอนนี้นะครับประกาศว่าโสดนะครับ แล้วก็ ขอโทษที่มันเป็นข่าวนะครับ เพราะว่าจริงๆไม่ได้อยากให้เป็นข่าวนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าเวลาดาราหลายๆคู่เนี่ย ประกาศข่าวว่าโสดเนี่ยทุกคนก็จะคอมเมนต์ว่าข้าวสารแพงมาก
เออ
น้ำมันแพงอะไรเงี้ย
เออ ดูไปเรื่องไร้สาระ
ซึ่ง คือผมมองว่ามันไม่ได้เป็นอะไรเท่าไหร่ แต่ก็อันนี้บอกเพื่อให้แบบ คนที่เขาแบบ ถามเราหรืออะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็เบื้องต้นเรามองแค่ว่า เราก็ทำเต็มที่กันทั้งคู่แล้วนะครับสำหรับกับน้องหญิงเนี่ย
อืม
แล้วก็ผมเชื่อว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่น่ารักมากๆนะครับ แล้วก็ ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมก็พยายามมุ่งหน้าทำงานต่อไปนะครับผมแล้วก็ พยายามแบบ นิ่งๆนิ่งๆแล้วก็แบบว่าก็ ทำงานใช้ชีวิตทำงานอะไรเงี้ย อาจจะมีแบบ ซึมๆบ้างอะไรเงี้ยครับซึ่งผมมองว่าก็จบกันด้วยดีครับผม
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากมาแบบเพิ่งคบแล้วก็แบบเลิกกันแล้ว
ใช่ใช่จริงๆก็คบกันมานานพอสมควรแต่แบบ
ค่ะ
เพิ่งมาเปิดตัวอะไรเงี้ยบางคนก็บอกเอ้ยเพิ่งไปออกรายการเองอะไรเงี้ยฮะแล้วก็เลิกกันแล้วอะไรก็แอบเสียดายแล้วก็แอบแบบรู้สึกแบบเอ้ยมันไปต่อไม่ได้จริงๆก็
อืม อืมอืมอืม
ไม่ไหวไม่ต้องฝืนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะพอเป็นแจ็คอะค่ะคน
จริงๆการไปต่อครั้งนี้มันเกิดจากอะไรเอาที่เราเล่าได้อะ
ก็
ที่ต้องยุติความสัมพันธ์
หลายๆอย่างครับในเรื่องของตัวเราด้วยเราก็ไม่ได้ปรับให้เขาแล้วก็รวมถึงเขาก็
ค่ะ
ปรับ แต่ก็เรายังมองว่าแบบมันยังไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย
ค่ะ
หยุดก่อนหยุดก่อนอะไรเงี้ย
พอเป็นแจ๊คกับคนมักจะมองเรื่องของความเจ้าชู้แจ๊ค
ครับผมใช่ฮะจริงๆก็คนมองว่าในเรื่องความเจ้าชู้จริงๆผมเป็นคนชอบแบบ character เวลาถ้าใครเข้าใจผมหรืออะไรเงี้ยฮะก็จะเวลาเล่นรายการหรือเวลาเจอใครเงี้ยผมก็จะเป็นแบบคนอารมณ์แบบสไตล์อย่างเงี้ยฮะก็คุยกับคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยซึ่งผมเชื่อว่า
ค่ะ
ถ้าจริงๆแล้วเวลาเราชอบใครหรือคบใครอ่ะเราก็จะแค่โฟกัสคนคนเดียว
อืม
ครับผม
แสดงว่ามันเกี่ยว
เอาแต่อันนี้คือมันเป็นเหตุผล
ไหมเออ
อะไรนะ
ที่ทำให้ตัดสินใจยุติความเป็น
เรื่อง
ไม่
เรื่องเจ้าชู้เหรอ
มีเรื่องเกี่ยวกับความเจ้าชู้หรืออะไรฮะมันเป็นเรื่องของ ส่วนตัวในเรื่องของแบบการแบบพยายามปรับกันแล้วอะไรเงี้ยผมมันเป็นคนพูดจาแบบอาจจะไม่น่ารักด้วยแบบบางทีแบบทำงานมาเหนื่อยอะไรเงี้ยครับแล้วก็
ค่ะ อืม
อาจจะจริงจังกับชีวิตเกินไปทำให้อาจจะ ให้น้องอาจจะมองว่าแบบเอ้ย มันดูกดดันอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยน้องก็น่ารักกับเรามากตอนแบบอยู่กับเราแล้วก็ไม่เคยทำให้เราแบบ
อืมอืมอืม
ปวดหัวหรือเสียใจอะไรเงี้ยครับแล้วก็ เราก็ได้แต่แบบ พยายามที่จะแบบ ไม่อยากไป คบกับใครแล้วก็คบเดี๋ยวก็เลิกคบเดี๋ยวก็เลิกอะไรเงี้ยครับมันดูแบบไม่ดีเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ปัญหาใหญ่ยังคงเป็นเรื่องของเวลาไหมคะแจ๊ค
ไม่น่าใช่เรื่องเวลาน่าจะเป็นเรื่องของแบบอาจจะแบบไม่ นิสัยอาจจะไม่แบบ พอเวลาอยู่ด้วยกันนะมนุษย์คนเราเวลามันอยู่ด้วยกันแรกๆก็ดีหมดแต่แบบว่าพอนานไปอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบเฮ้ยไม่เข้ากันแบบไม่ตรงกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น เวลาคบใครผมพูดตรงก็ไม่ค่อยอยากจะ แบบไปจริงจังอะไรกับเรื่องความรักมากเท่าไหร่อยากจะเน้นทำงานแล้วก็ ก็เอาเท่าที่ได้เอาเท่าที่ได้เพราะว่าผมรู้สึกว่า ข่าวทุกวันนี้ก็ผมเข้าใจ คนไทยหลายคนที่แบบบางทีแบบเขาก็อยากได้ข่าวอะไรที่มันแบบ เป็นสาระหรืออะไรเงี้ยฮะซึ่งของเราก็ขอพูดตรงนี้ในพี่ๆเข้ามาแล้วก็แค่แบบย้ำให้แบบว่า
ค่ะ
ตอนนี้เราก็เป็นพี่น้องกับน้องแล้วอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะแล้วครั้งนี้
แจ๊คพี่ถามหน่อยครับในส่วนของการทำงานของเราที่เราแบบว่าทีเล่ดีเจนกับแขกรับเชิญที่มาหรือสาวๆเนี้ยตรงนี้มันมีส่วน
อ๋อไม่เลยฮะน้องเขาเข้าใจครับน้องเขาก็แบบเหมือนแบบแยกแยะได้ครับไม่ได้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับในรายการของผมหรือในอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเป็นคนที่ทำอะไรแล้วก็
อืม
ทำแล้วแบบพอรู้ว่ามันตันปุ๊บผมก็เปลี่ยนคอนเทนต์ไปเรื่อยเนาะอย่างเช่นแบบผมทำรายการเกี่ยวกับผู้หญิงผมก็เริ่มรู้สึกเริ่มตันละเพราะคนก็ไม่ได้สนใจอะไรผู้หญิงแบบในคอนเทนต์ที่เรานำเสนอแล้วก็เปลี่ยนคอนเทนต์ไปเรื่อยผมเชื่อว่าหลายคนเวลาทำ
ค่ะ อืมอืม
YouTube หรืออะไรเงี้ยเวลามันตันเขาก็จะหาคอนเทนต์อะไรใหม่ๆให้กับตัวเองอะครับ
ค่ะ อ่า
แต่ว่ามัน
เกิดจากการที่เราไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกัน แล้วไปอยู่ด้วยกันนานๆทำให้เรา
ไม่เลยฮะคือไปต่างประเทศก็แค่2-3 วันครับแต่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบ มันไปด้วยกันไม่ได้ในเรื่องของแบบนิสัยส่วนตัวทั้งคู่อะครับ
อ่า สรุปง่ายๆก็
แต่เหมือนคู่เรามันก็จะมีถึงงานแต่งงานแล้วนะแต่ทำไมอยู่ดีมาถึง
โอ้
เบรกหน้าขมำกัน
มันถึงเบรก
เอ่อไม่น่าจะแบบคือเราก็พยายามจะปรับเนาะพี่เนาะเหมือนแบบปรับให้มันแบบว่าแบบให้มันไปรอดอะไรเงี้ยเพราะว่าบริบทของผมอ่ะผมรู้สึกว่าอยากให้น้องเขา โตแล้วก็แบบด้วยไปกดดันอ่ะน้องเขายัง24 25เองไงเราก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยมันเด็กสมัยนี้เขาก็อยากใน ไปตามวัยของเขาอะไรเงี้ยก็
ถามได้ไหมว่าใครเป็นคนถอยก่อน
ทั้งคู่ครับต่างฝ่ายต่างคุยกันดีมากใช่ครับคุยกันดีเลยครับแล้วน้องก็น่ารักมากน้องเป็นเด็กดีมากนะครับแล้วก็
มานั่งคุยกัน
น้องก็แบบเหมือนประมาณว่าเออเนี่ยเราพยายามปรับกันแล้วฉันก็ปรับไม่ได้เธอก็ปรับไม่ได้อะไรเงี้ยก็โอเคงั้นเราก็เฮ้ยงั้นเราก็ถอยอะไรเงี้ย
แต่ว่าการจบครั้งนี้ก็ยังคงเป็น
แสดงว่าช่วงอายุมันก็มีผลต่อการตัดสินใจ
โอ้มีผลเยอะครับมีผลเยอะแล้วก็
เพราะเราจะตัดสินใจความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าน้องเขา
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ผมเชื่อหนึ่งอย่างว่าใครที่เวลามีความรักอะไรเงี้ยก็พยายามอย่าไปอยู่กับคนเดียวอยู่กับอย่าอยู่กับตัวเองพยายามแบบหาอะไรทำให้มันแบบ ไม่เศร้าไม่อะไรเงี้ยเพราะว่าการเศร้ามันเป็นอะไรที่ไม่ดีก็พยายามแบบ
อืม
ลืมให้ไวลืมให้ไวเพราะว่า
อืม
แล้วรอบนี้เราดิ่งเราแค่ไหนเราเจ็บแค่ไหนเราดิ่งแค่ไหน
เออ
ผมอ่ะแค่บอกว่า
กับความเศร้า
ถ้าแบบคนต่อไปจะมาคบผมหรือแบบในอนาคตเนี่ยผมไม่อยากแบบโดนด่าเรื่องแบบเวลาคบใครแล้วก็แบบชอบแต่งเพลงหรืออะไรเงี้ยคือเจตนาของผมอ่ะผมเป็นคนแบบ
อืม
เวลาอกหักจะชอบเศร้าแล้วก็ผมชอบ
ค่ะ
ผมปกติไม่ทานเหล้านะไม่ดื่มไม่ดื่มแบบอะไรหนักเท่าไหร่แต่ก็มีดื่มเบียร์บ้างมีดื่มเบียร์บ้างเวลาอกหักอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบคือเราก็
อืม ค่ะ
พยายามที่จะแบบ ผ่านมันไปให้ได้ครับผ่านไปให้ได้ครับ
อืมอืมอืม
แสดงว่าเรา hurt หนัก
ไม่ก็ไม่หนักมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าด้วยทำงานด้วยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบมีพี่ๆรอบข้างเขาปลอบแล้วก็เขาแบบอธิบายเข้าใจอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็พยายามแบบ ต่างฝ่ายต่างแบบก็มีดู story น้องบ้างในเรื่องของแบบเอ้ยน้องโอเคไหมอะไรเงี้ยซึ่งน้องก็โอเคแล้วก็ต่างฝ่ายเราจบกันได้ดีอะไรเงี้ยครับ
วันนี้มัน move on ได้หรือยัง
อะไรนะ
วันนี้ move on ได้หรือยัง
วันนี้ได้แล้วเพราะว่าจักรแลเปียกกัน <laughs>
อ่าอ่า
ไม่แต่ว่าเพลงที่แต่งมามันเหมือนแต่งรอว่า
เสื้อแขน อุ้ยคุณช่วยผมโปรโมทเพลงด้วย
เห็นเราตามหานางเอก MV อยู่
เออมันเหมือนแบบว่าแต่งไม่รอเลิกหรือเปล่าหรืออะไร
พอดีเออ
ผมบอกเพลงไม่ไหวไม่ต้องฝืนเนี่ยคือ ผมอ่ะเพิ่งมาแต่งตอนประมาณเขาเลิกกับผมบอกคุยเลิกกันประมาณ 18ผมถ่ายรายการบริษัทฮาอยู่แล้วก็แยกย้าย
อืม
ผมให้คนแต่งเพลงอ่ะแต่งวันที่20ใช้เวลา2วันในการแต่ง แล้วผมอ่ะ ตอนไปอัดอ่ะผมยังจำเนื้อไม่ได้เลยผมก็ค่อยๆเจาะไปอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
ผมก็พยายามทำเพลงอะไรที่มันแบบ แล้วก็บวกกับทางช่องผมด้วยที่แบบมันต้องมีอะไรหลากหลายอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างมีคอนเทนต์ ปล่อยเพลงก็เลยเพลงนี้มันเหมาะดีอ่ะมันเหมือนกับไม่ไหวไม่ต้องฝืนก็คือเหมือนแบบ
อืมอืม
เฮ้ยเราก็ไม่ต้องฝืนเนาะเพราะว่าการฝืนมันก็จะทำให้แบบแย่ลงแย่ลงเจ็บอะไรเงี้ย
เป็นความบังเอิญ
ไม่บังเอิญฮะมันคือความแบบที่ผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับผมนิสัยสันดานของผมเป็นแบบเวลาผมเศร้าผมก็จะเศร้าครับแล้วผมก็ไม่ตอแหลคนแล้วก็ผมรู้สึกว่า
อืม
เพลงที่เวลาเขียนออกมาครับมัน ไม่ใช่แบบสับแต่ว่าจะเอากระแสครับมันเหมือนกับเราเศร้าเราก็จะบอก
อืม
กับคนที่เขาตามเราคนที่ไม่ชอบเราก็ไม่เป็นไรครับก็เราก็เป็นของเราแบบนี้อะไร
พอ พอมีเพลงแล้วมีข่าวเลิกกันอีกคนก็ว่าอุ้ยเลิกโปรโมทเพลงหรือเปล่า
โอ้ใช่ใช่มีคนพิมพ์กันเยอะเลยครับมีผมแบบว่า
อืม
มึงเอาอีกแล้วนะอะไรเงี้ยเลิกกับใครมึงปล่อยเพลงเดือดร้อนคนในวงการอย่างเงี้ยผมก็
<laughs> เออ
<laughs> ผมเป็นของผมอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับที่แบบว่าอาจจะทำให้แบบเข้าใจผิดอะไรเงี้ยก็
แต่คราวนี้ดูเหมือนเราแคร์คอมเมนต์ที่คนเข้ามาเมนต์ค่อนข้างเยอะ
ผมเป็นคนแคร์คอมเมนต์มากอย่างเช่นเวลาผมอ่านข่าวหรือแบบ ผมทำพวกข่าวอะไรเงี้ยผมจะเข้าใจคนว่า
ค่ะ
<laughs> เวลาผมเห็นพี่ๆดาราหลายๆคนหรือตัวผมเลิกกันเนี่ยผมจะชอบอ่านคอมเมนต์ว่า ข้าวสารแพงมาก
อืม
ฝนแม่งตกหรือยังวะอะไรเงี้ยฝุ่นเยอะมากบ้านกูอะไรเงี้ยผมชอบอะไรแบบเนี้ยเพราะผมรู้สึกว่า
อืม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 
คือดาราเลิกกัน มันก็เป็นเรื่องปกติอะ
แต่มันจะทำให้แจ็คดิ่งลงไปอีกนะเพราะจากสิ่งที่แจ็คพูด
อืม
ไม่ผมไม่ดิ่งผมชอบไอ้นี่ครับชอบไอ้ที่คอมเมนต์แบบว่า
มา
ที่มันดูไม่เกี่ยวกับเรื่อง
ใช่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเพราะผมรู้สึกว่า <laughs> มันดู relax ดีครับมันดูแบบ
อ๋อ
อ่าอ่า
เพราะหลายคนก็เลยมองว่า
เนี่ยอย่างสมมุติแบบเนี่ยพอเขียนปุ๊บ
โดนด่าละ
ประกาศเลิกปุ๊บเขาก็จะเอาละ
จำไหมละ ข้าวสารแพง
อ๋ออย่างนั้นด้วยค่า
ค่าไฟแพง
ค่าไฟแพง
ไฟแพงมาก
เลือกตั้งดีกว่าอย่างนี้หรอ
ไอ้นี่ออกไปได้แล้วอะไรเงี้ย
เออเออเออ
<laughs> คือผมก็ชอบอะไรแบบเนี้ย
เพราะหลายคนเลยมองว่าอุปทานหมู่หรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เพื่อนเราก็เพิ่งเลิก
อ่าอ่า
อ๋อ
นิกกี้
คือแต่ก็แปลกนะพี่
อ่า
เลิกพร้อมกัน
ดา ราเลิกกันเยอะนะ
เออเออ
เดือนเมษาอะไรเงี้ย
ไม่เอาเพื่อนนิกกี้เลยเพื่อนนิกกี้ก็เลิกแล้วเรา
เพื่อนเราเนี่ย
อาไทยด้วย
ไทยนิกกี้น้องเบส
เออ
อ่า
เออ
อุปทานหมู่ไหมหรือว่าเป็น
โหเยอะมากเลยไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าแบบ ก็เดี๋ยวมันก็มีใหม่กันแหละทั้งคู่หัวต่างคน
อาไทยกับนิกกี้หรือเราด้วย
เอาคู่ตัวเองสิ
เราด้วย
อ๋อเราก็เดี๋ยวก็มีแต่หมายถึงว่าผมว่าด้วยหลายๆอย่างผมเชื่อว่าความรักบางทีมันแบบถ้าเราไปบอกว่าแบบ เราไม่ให้กำลังใจตัวเองอ่ะผมว่าบางทีมันเหมือนกับชีวิตเราจะดิ่งขึ้นแล้วก็สิ่งสำคัญเลยคือผมพยายามจะบอกกับแนะนำน้องๆที่แบบเขามาชอบเราหรือติดตามเราที่เป็นเยาวชนเนี่ยผมว่าความรักก็คือแบบอย่าไปคิดมากนะน้องแบบความรักเวลาอกหักก็ปล่อยไปอะไรเงี้ยอย่าไปเครียดแล้วก็
อืม อืมอืม
อย่าไปเศร้าอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะน้องอะไรเงี้ยเพราะว่าบางครับ
อืมอืมคน คนที่อารมณ์ดีๆเวลาแบบเจอปัญหาความรักอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้มันดิ่ง
มันจี๊ดอยู่แล้วครับช่วงวันสองวันนะครับ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวแบบอาจจะแบบปลดปล่อยหน่อยนิดนึงอะไรเงี้ยก็โล่ง
อ่ายังไงฮะ
อ่า
อ่ะ
อะไรนะ
หลังจากนี้พร้อมมี
อย่างนี้ต้องนัดอาไทยกับนิกกี้ไปด้วยไหมไปปลดปล่อย
คุยกันเออ
พอเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
อ่าลิ้นพันๆนะ
แล้วพร้อมมีละพร้อมมีใหม่ยังสำหรับเรา
เดี๋ยวมีไป ก็ มีก็มีคนแบบว่าในเรื่องของแบบมีคนคุยแต่ก็ยังแบบไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวมีไปญี่ปุ่นกับนิกกี้พรุ่งนี้
อืม
ไม่เข็ดไม่ปิดตัว
ไม่เข็ดไม่ไม่มี
ไม่ปิด
แต่มันไม่เร็วไปใช่ไหมเพราะเราเพิ่งประกาศเลิกไปเรา มีคนคุยใหม่แล้ว
ไม่คุยไปเรื่อยคุยไปเรื่อยคุยไปเรื่อยในเรื่องของแบบอย่างเช่นของแบบว่าเราไม่รู้ว่าอะไรยังไงครับแต่เราแค่มองว่า
อ่าคุยไปเรื่อยนะ
เรารอคอมเมนต์ว่าแบบเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยใช่ใช่
อืม
อ่ะสุดท้ายแล้วให้พี่แจ็คบอกว่าถ้าสาวๆจะเข้ามาคุยกับเราคราวนี้เราจะจริงจังแค่ไหนหรือว่าเรามองอนาคตแค่ไหน
โอ้โหไม่ผมไม่ซีเรียสเรื่องความรักเลยครับผมมองแค่ว่า ขอแค่แบบว่า มาอยู่แล้วก็ น้องได้ดีด้วยน้องทำงานได้ด้วยแล้วก็แบบมา ไปเรื่อยๆเรื่องความรักอย่าไปซีเรียส
อืม
อย่าไปซีเรียส
อะไรมากใช่
อ่า
เรียกว่าแผลสดไหมตอนนี้
ใช่ใช่ ผมน่าจะด้วยอาจจะมีประสบการณ์ในเรื่องของการอกหักเยอะก็เลยแบบ
เออ
อยากจะแบบบอกกับวัยรุ่นว่าอย่าซีเรียสนะน้องๆถ้าอกหักก็คือแบบ
อ่า
ลองปลดปล่อยดูพี่
ปลดปล่อยยังไงอ่ะ
มันจะ
ปลดปล่อยยังไง
เอาเพลงแต่งเพลงแล้วก็แบบแต่งเพลงเศร้าๆแล้วก็แบบ
เออ
อ่า
ในเรื่องของแบบอาจจะแบบทำให้มันแบบ มีอะไรให้กับตัวเองว่า
อ่า
เนี่ยเรามี moment นะของการแบบ
อ่า
เราเศร้าช่วงนี้นะเราแบบว่าเอ้ยเราทำเพลงแบบเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่ะอย่างพี่ที่มีตอนนี้ที่มีเพลงชื่อว่า
ไม่ไหวไม่ต้องฝืนครับไม่ไหวไม่ต้องฝืนก็คือเป็นเหมือนแบบเป็นเพลงแบบเป็นเพลงเศร้าๆเป็นเพลงเศร้าๆที่เราแบบตั้งใจที่จะทำมากๆแล้วก็น้องเพียวแล้วก็น้องไทม์อะไรเงี้ยแล้วก็ขอบคุณแบบมาริโอมากๆที่มาร้องแค่ประโยคเดียวให้เรา
อ่า ค่ะ อ่า อ่า
<laughs> ซึ่งไอโอก็แบบ น่ารักมากเลยอ่ะ
อืม
แล้วเรา
ไปอ้อนวอนเขายังไงคะ
คือผมก็คุยกับโอว่าแบบเฮ้ยมีเพลงอยากให้มึงร้องนะอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้แบบบอกรายละเอียดมาก
อ่า
แล้วเราฟังตอนแรกก็รู้สึกท่อนนี้ต้องเป็นไอโอ
อืม
ไอโอ กูว่ามึงอ่ะอย่าฝืนดีกว่าวะ คำเดียวเลยคำเดียว
<laughs> คำเดียวเลยเหรอ
ตลอก
ใช่แล้วไอโอก็แบบเชี่ยอะไรเนี่ยให้กูมาแค่นี้ <laughs> มันก็ตกใจแล้วมันก็แบบว่าผมก็เลยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวถ้ายอดดีเดี๋ยวเพลงหน้าเดี๋ยวเขียนให้อะไรเงี้ย
อ่าค่ะโอเค
ใช่ใช่ใช่ครับ ครับผม
เสิร์ฟ